Ayo, please give me my chance, please respect myself ที่กำลังจะแรปฮะ Like me nobody else feel แบบนี้มีคนเดียวแต่เดี๋ยวพี่ฟังผมแป๊บเนาะจะแรป trap หรือว่า boom bap ผมก็ได้หมดจะนั่งแรปหรือว่ายืนแรปหรอเมื่อก่อนไม่กล้ารับโชว์เพราะคนแซวซับโยแต่มาวันนี้กูปล่อย rhyme กระแทกหน้าแอมมาเคก่อนฉันดูก่อนผมอ่อนนอนแต่ว่าไม่อ่อนซ้อมแซบสุดในพอซ้อมไม่มีรีรอบตอนนี้นาทีทองและสัตว์เต็มเข้าเอาใส่ทองโชว์มีมาห้อยคอว่าซับยอทุกวันผมอยู่แต่กับเพลงใช้ชีวิต no limit no pain no gain กูปล่อย feel มาเต็มเหมือนแค่เขาเบนมาเองแล้วกูจะ win in game นี่เคกอน my name you know me huh What's up
ขออีกสักชุดหนึ่งนี่เอออ่ะเออเอาสัก
ชุดหนึ่งฮะ
six อีกสัก sixteen
ผมมีแปดบาร์แต่ว่าผมเตรียมไว้สามชุด
อ่ะเอารวมกันเลย
พี่เดย์เอาโอ้โหจริงเหรอพี่เดย์
เออเอารวมกันเลย
ได้ฮะนี่ทุกๆครั้งที่เหงื่อไหลและเอามือไปเช็ดมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่ากำลังออกแรงกายกูจึงปัดเหงื่อที่ไหลออกและมุ่งทำให้เสร็จและบอกตัวเองความสำเร็จสักวันจะตอบแทนนายและกูจะทำสิ่งที่กูเชื่อออกกูพร้อมในทุกเมื่อไอ้สิ่งที่ไหลแค่เหงื่อไม่ใช่น้ำตาไม่ใช่เลือดอ๋อเขาบอกแค่ก่อนมันเพ้อเป็นน้ำเป็นตัวประโยชน์แต่วันนี้กูปั้นเด็ดเหงื่อให้การเป็นแหวนหรืออบวอแต่ยังไม่พอกูจะเป็นเด็ดเหงื่อให้แกเป็นเงินในบัญชีเป็นบ้านให้แม่เป็นชีวิตใหม่เป็นเป็นเส้นชัยในวันนี้รู้ดีมันยากเพราะมันเป็นภาพที่อยู่ในจินตนาการแต่กูจะทำให้มันสำเร็จไม่ทางจะใจไม่ทางจะไกลแต่ใจกูยังพยายาม What's up
อืมอีกสักแปด
แปดนะฮะ
เออ
อ๋อ Hip-Hop ไม่ใช่แค่เสื้อแต่มันอยู่ในไหลรวมเป็นเลือดเป็นมากกว่าเพลงเพราะมันเป็นเพื่อนเป็นฟืนท่อนใหญ่จุดไฟความเชื่ออ๋อ Hip-Hop เราเป็นเรื่องพันธบทกรคำสอนคำเชื่อมฝึกตะก่อนนอนตอนตื่นทุกเมื่อกูจะปล่อย rhyme ทำการกระเพื่อม flow กูปักติปักมาปฏิวัติ what's up สวัสดีครับ flow กูจัดหนักๆพวกมึงฟังให้ชัดแล้วเรียกกูอัจฉริยะชื่อกูเคกอนแต่ flow ลื่นอย่าง เค วาย ไม่หล่อมากแต่ยังมีสาวมา say hi กูมั่นใจเรื่องแรปเพราะกูเทใจมาฝึกแรปเปลี่ยน rhyme กันเป็นเพลไทย alright
อืมนะโอเค